นะพี่ๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พามาลงหมายแม่น้ำปราจีนเช่นเคยนะครับเขตท่าตูมครับใกล้ๆครับวันนี้ไปไม่ไกลออกมาสายครับประมาณสัก7 โมงกว่ากับ2 โมงครับแดดค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยววันนี้ลองไปติดตามกันดูครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมสักครึ่งวันนะครับผม ติดตามกันครับ ครับสภาพหมายวันนี้ครับผม เขตท่าตูมกันครับ แดดแรงครับตอนนี้ประมาณ7 โมงหน่อยๆครับผม หันหน้าใส่แดดเหมือนกันครับวันนี้ครับผม แดดค่อนข้างแรงครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าครับผม ลองลงเบ็ดไป4 คันก่อนครับผม กับคนตกกุ้งนะครับ ไปดูกันครับวันนี้ครับ ห้อยทางนี้ไว้อีก2 คันครับ ไปลุ้นข้างๆตลิ่งครับผม นู่นครับจุดต้นน้ำชาครับผม จุด ยอดฮิตที่ว่าปลากำลังเข้าครับ เช่ารถบัสมาตกเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับรถบัสส่งคนงานครับจอดตกอยู่ตรงนู้นนะครับผมขาประจำนะครับผม ไม้แรกจะเปลี่ยนเหยื่อ ยังไม่ทันปลายังไม่ทันเข้าเลยครับผม ไปแล้วครับ2 คันครับติดตอติดหินครับผม ขาดไป2 คันแล้วครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อวันนี้จะไปกี่คันตะกร้อจะไปกี่ลูกครับผม ลุ้นกันครับผม กดกล้องมาทันครับปลาตะเพียนครับหนึ่งตัวครับผม ปลาครับผมตอนนี้ 10:30แล้วครับยังเงียบครับ มีปลาตะเพียนครับปลากาตัวเล็กสัก3ไซส์3นิ้วนะครับผมกินไปแล้ว2ตัวแล้วกำลังเงียบที่เหลือก็จะเป็นหินกระตอครับค้างอยู่นะครับผมยังไม่ได้ดึงขึ้นครับเดี๋ยวไปลุ้นครับสักเที่ยงก็น่าจะ ย้ายกลับบ้านแล้วครับผมรู้สึกหินจะเยอะขว้างไงครับติดต้องขว้างในใกล้ๆริมตลิ่งนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันครับผม บรรยากาศยามเที่ยง ใกล้จะบ่ายครับแดดจ้าครับแต่ลมเย็นครับส่วนมื้อเช้านี่ แดดส่องมาแรงนะครับผม ก็น่าจะแสบตานึกว่าจะไม่ร่มครับพอสายๆมาสัก 4-5 โมงเที่ยง มีร่มไม้แล้วครับแดดจ้าดีครับลมเย็นนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ปลาไม่มีเข้าเลยครับมีได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งแล้วก็ปลากา1ตัวนะครับแล้วก็เงียบแล้วครับแล้วก็แนวสันน้ำเนี่ยก็จะเป็นน่าจะเป็นหินนะครับไม่น่าจะไม่ใช่ตอไม้นะครับ ว่างไปก็ น่าจะติดนะครับดึงถ้าดึงตวัดตอนเก็บเบ็ดแรงก็เกี่ยวดึงไม่ออกครับค่อยๆดึงขึ้นมานะครับผมส่วนวันนี้ก็คงเท่านี้นะครับผม คือมันมาลงเบ็ดนี่ปลาได้ไม่ได้ได้ปลาก็อีกส่วนหนึ่งครับไม่ได้แค่มีความสุขมาลงเบ็ดก็โอเคแล้วนะครับสำหรับนักตกปลานะครับถ้าใครคิดว่า ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกัน หมายหน้าครับว่าจะพาไปไหนนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ